สวัสดีครับมื้อนี้ได้จับปลาเน่าคือเก่า นะครับ ได้แต่ปลาเน่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นะครับบ่ได้ปลาเป็นได้ปลาเป็นสามที่ตัว นะครับนี่ครับผม
เป็นปลาน้ำเย็น
ปลาน้ำเย็น
เป็นปลาน้ำเย็น
เออนะครับ บ่ได้ก็ให้ตะตะตะ
แต่ปลาน้ำเย็นปลาหมด
เออ มีตลาดที่ละมาจอยมาจอยปลดปลาพี่น้อง เออ ซอยปลดปลากับปลาเนา นะครับช่วงนี้ไปใส่มาใส่กับว่าได้ นะครับออกจากบ้านไปใส่ม่องกับเขามาบ้าน
มีหนทางถนนไม่มี
เออ หนทางถนนน้ำท่วมหมดแล้ว
มีแต่น้ำ
เออวิจน้ำนะครับน้ำท่วมหมดแล้วไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ เออ
เมื่อสองเดือนก่อนก็บ่นหาน้ำ
เออสองเดือนก่อนก็ปวดหาน้ำ เออตอนนี้น้ำมาเยอะ
พอเวลานี้น้ำมาก็ไปไหนไม่ได้
มาเยอะมากครับมาเยอะมากในเขต
บ่นอีก
นะครับในเขตบ้านโนนพยอมนี่แหละไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีได้หลาย
น้ำไม่มาก็รอ
เออ ไม่ว่าจะเป็นท่าน
น้ำมาก็
ท่านนายอำเภอพลทรายท่าน ปลัดอำเภอพลทรายท่าน นายก อบตตำบลศรีสว่าง ท่านคณะท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านหลายหมู่บ้านนะครับผมมาซอย นะครับน้ำ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับปลากระป๋องมาม่าปลากระป๋อง หลายอย่างมาซอยพี่น้องในเขตปนมพยอมซึ่งอยู่ใกล้กับที่กระน้ำเสียว นะครับน้ำออมนะครับตอนนี้นะครับน้ำรอบๆหมู่บ้านเรียบร้อยเลยนะครับเด้อนะครับพี่น้อง เอ่อผู้อยู่ใกล้เขตปนมพยอมที่มีธุระมากก็โทรมาหาเอา นะครับช่วงนี้ผมกับพ่ได้ นะครับออกไปหา เอฟ ซี ดอกครับขอโทษหลายๆ นะครับก็ บอกสู่กันฟังเฮ็ด แนวที่เฮ็ดได้ในหมู่บ้าน
หนทางสัญจรไปไม่ได้
นะครับ เออสัญจรไปมาไม่ได้จะเข้าตลาดก็เขาไม่ได้พี่น้อง จังปันเสียกลามดิ่งเพิ่นว่า
น้ำท่วมทางออกไปไม่ได้
เออไปไหนไม่ได้แล้ว นะครับช่วงนี้ไปใส่มาใส่ก็บ่ได้แล้วครับ อยู่ปันวาวเพิ่นว่า นะครับเฮ็ดจังไดเนาะครับอุทกภัยวัตภัยนะครับอันนี้อุทกภัยพี่น้องน้ำท่วม ท่วมทุกจังหวัดเกือบในประเทศไทย นะครับเพราะว่าช่วงนี้ว่าเป็นทางจังหวัดอุบลพี่น้องเอ้ยน้ำท่วม หลังคาเรือนนะครับพี่น้อง ในเขตนะครับ ในเขตของผมอยู่นะครับอำเภอโพนทรายเนาะอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอำเภอโพนทรายนี่ก็ท่วมนะครับท่วมเรื่อยๆพี่น้อง นะครับบ่ได้เป็นตำบลโพนทรายตำบลย่างค่ำตำบลสามขาท่าหาดยาวนะครับทุกเมื่อนะครับสัญจรไปบ่ได้แล้ว นับเขต เขตในเขตตำบลยางคำตำบล สามขาตำบลท่าหาดยาวเนาะครับในพื้นที่ของอำเภอโพนทรายนะครับตอนนี้น้ำท่วมหลาย นะครับท่วมครึ่งบ้านครึ่งเฮือนแล้วก็มีนะครับไรหน้า ไรหน้าต่างๆครับท่วมเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่สีสว่างกำลังที่ท่วม นะครับเป็นภัยทางธรรมชาติกันแล้วกันนะครับทั่วโลกน้ำกระไหล ผมมึงข้าวแล้วก็โอ้หดหูสลดใจพี่น้องผู้ที่ลำบากกว่า จังหวัดร้อยเอ็ดก็หลายพี่น้องร้อยเอ็ดก็
บางโย
ที่หนักๆก็คืออำเภอโพนทรายนะครับ ซึ่งติด อยู่ติดลำน้ำมูลติดลำน้ำเสียว นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับก็ช่วยเหลือกันไป จังไหนล่ะครับมันเป็นไฟทางธรรมชาตินะครับบ่ได้ท่วมแต่อยู่โพนทรายอย่างเดียวนะครับ ทุกจังหวัดนะครับทุกจังหวัดหลายหม่องหลายบอนว่าจะเป็นทางศรีสะเกษ ทางจังหวัดอุบลราชธานีทางจังหวัดสุรินทร์จังหวัด บุรีรัมย์พี่น้องอีสานตอนใต้กันแล้วกัน นะครับน้ำมาหลาย ช่วงนี้นะครับฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าน้ำมาเนาะกับน้ำมาจากทางเหนือทางจังหวัดโคราชนครราชสีมาทางขอนแก่น ครับไหลมานะครับทางน้ำมูล นะครับเป็นน้ำมูลทางจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องกระโดนไว้ นะครับน้ำไปบ่ได้นะครับถอยขึ้นมา อยู่ขึ้นมาดันขึ้นมาทางจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับทำให้พี่น้องไหลหมองไหลบอลเกิด นะครับความเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะ นะครับ จากในหมู่บ้านผมนี่พี่น้อง หลักๆความเดือดร้อนนะครับบ่ที่เป็นนะครับวัวควายนะครับหญ้าบ่มีกินพี่น้องก็ต้องลุยน้ำนะครับ ลุยน้ำไปหาเจียวหญ้ามาให้วัวควายครับเจียวหญ้าในน้ำพี่น้อง ครับเจียวหญ้าในน้ำนะครับช่วงนี้นะครับก็
หญ้าก็เริ่มหญ้าก็เริ่มตายแล้ว
เออหญ้าก็เริ่มตาย
น้ำท่วม
นะครับน้ำท่วมช่วงนี้ก็
ไอ้ แกมาหกขวบ
นะครับสิ่งที่ต้องการเนาะครับก็คือ
โอ้
นะครับอาหารพี่น้องน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มเนาะ
จะบอกให้จะบอกเล่าอะไร
นะครับจุดไหนจุดไหนที่มี นะครับพ่อช่วยเหลือได้เด้อนะครับว่าบริจาคน้ำบริจาคน้ำให้พี่น้องน้ำย่อมนะพี่น้อง ครับจุดต่อมาก็คือนะครับเกี่ยวกับเชื้อเพลิงบ่ที่เป็นนะครับถ่านนะครับ ถ่านหรือว่าฟืนพี่น้องถ่านดังไฟก่อไฟหุงข้าวทำอาหารนี่แหละพี่น้อง บ่มีครับพี่น้องในหมู่บ้านบ่มีนะบางคนกระทางคนกระทางพยายาม นะครับ กักตุนไว้พี่น้องเอาครับข้าวสารนะครับข้าวสารเนาะข้าวสารนี่ก็ พยายามสีครับลงสี กะสีเข้าไว้พี่น้องเพราะว่าเกิดไฟดับ เกิดไฟดับไฟบ่ติดนะครับไฟฟ้าก็เฮาก็ต้องเตรียมการไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างเขาก็มีการเตรียมการบรวางแผนไว้ นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าเนาะครับถ้าน้ำขึ้นในยังซี่นะครับหมู่บ้านผมก็ได้ถูกน้ำท่วมคือกัน นะครับผม รถก็ออกบ่ได้นะครับ รถกลับไปใส่มาใส่บ่ได้เดี๋ยวช่วงนี้ครับลำบากอีหลีเกิดความลำบากนะครับแต่ว่าก็ว่าลำบากเท่าในเขต นะครับทาง จังหวัดอื่นๆนะครับในเขตโพนทรายก็ลำบากแห้งช่วงนี้ก็คือทั้งตำบล ยางคำตำบลสามขาตำบลท่าหาดยาวนะครับช่วงนี้พี่น้อง ว่าที่เป็นทางด้าน นะครับ ทางด้านท่านในอำเภอ อำเภอโพนทรายนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ บ่ได้นิ่งนอนใจหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขต นะครับปกครองในเขตดูแลนะครับของท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ดยี่สิบอำเภอนะครับยี่สิบอำเภอเนาะพี่น้อง ยี่สิบอำเภอนี่ก็เดือดร้อนไปหลายแต่ว่าหนักๆในเขตร้อยเอ็ดก็คืออำเภอโพนทราย ครับเพิ่นก็ได้ มาให้กำลังใจพี่น้องมา สร้างงานสร้างการครับผู้รับผิดชอบนะครับจากจังหวัดกับมาอำเภอนะครับอำเภอกับมาตำบลตำบลกับมาหมู่บ้านประสานงานกันครับ ผู้นำหมู่บ้านก็คือท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับประสานงานกัน นะครับเตรียมความพร้อมเสมอ นะครับเอ่อต้องการ น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มครับน้ำดื่มก็เชื้อเพลิงพี่น้องจุดไหนนะครับนี่นะครับทานนะครับทานนี่แหละครับทานเท่า ก่อไฟจุดไฟนะครับ ก็เออนำมาขายให้ด้วยหรือว่าจะนำมามาบริจาคก็ยิ่งดีนะครับผม นะครับความเดือดร้อนกำลัง คืบคลานมาเรื่อยๆ นะครับก็ซอยเหลือกันก็ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน นะครับที่มีความเป็นห่วง นะครับพี่น้องหลายหมองหลายบอน นะครับเกิดความเดือดร้อนกูมองกูบอนเอาโลดพี่น้องเอ้ย นะครับจะว่าจังไหนเนาะพี่น้องผมเกิดมาอายุห้าสิบกว่าปี ก็เพิ่งเห็นปีนี้แหละครับผม เดือดร้อนเดือดร้อนแห้งเดือดร้อนหนัก หนักอีหลีนะครับผมอ่า หนักอีหลีผมไปเห็น ไปทางตำบลสามขาเนาะครับผมไปหลายมือครับพี่น้องเออไปเมืองแล้วโอ้ยพี่น้อง เดือดร้อนแห้ง วัวควายเนาะครับลามผูกไว้แล้วตาม ที่สูงนะครับ อย่างหนึ่งคู่มือนี่นะครับทางด้านท่านในอำเภอเนาะท่านในอำเภอก็ได้ จัดก็เป็นศูนย์พักพิงเป็นศูนย์พักคอยเป็นศูนย์พักอาศัย ยัง นะครับหอประชุมอำเภอโพนทรายนะครับเออหลังเก่าเตรียมไว้ นะครับหลังเก่า เตรียมไว้ ให้พี่น้อง
อ๋อ
กับได้อ้าวหลวงพี่เพิ่นกลับมา นะครับ มาสันเข่าในหมู่บ้านนะครับมาสันเข่าในหมู่บ้านเพราะว่า พี่น้องญาติโยมออกไปวัดบ่ได้พี่น้องช่วงนี้นะครับติดแงกติดแงกเลยครับเรือก็มีเรือลำเดียว นะครับก็ต้อง ต่างคนก็ต่างหาทางซอยเหลือกันนะครับเพราะว่า นะครับคนเฮาก็ต้องกินอาหารนะครับพระอาจารย์ก็รับฉันอาหารคือกันนะครับผมอ่านะครับทุกอย่างก็มีอาหาร ว่าจะเป็นนะครับวัวควายเป็น นะครับโทษนะครับหมูหมากาไก่นะครับก็ต้องกินอาหารนะครับเป็นว่ากองทัพเดินด้วยท้อง ก็ต้องเฮาต้องสู่ไปตามสถานการณ์นะครับพี่น้องอุทกภัยครับไม่มีใครอยากให้เกิดแต่มันเกิดนะครับเกิดทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะครับทั่วโลกแห้งแห้ง นะครับมือในข่าวใน คลิปต่างๆพี่น้องเอ้ยน้ำไหลผ่านบ้านเรือน ประชาชนหลายหมองหลายบอลทั้งอยู่อยู่ทั้งประเทศนอก นะครับเกิดความเดือดร้อนกะสู่กันไปเนาะเฮ็ดจังไหนล่ะครับผม เป็นว่าสองพันหาโลกาไว้วันบ่พี่น้อง
เอาโลกาเอาโลกา
เออ เป็นว่าน้ำที่ท่วมฟ้าปลาที่แลนกินดาวนะครับอ่ายินแต่เพิ่นว่า
มาแล้ว
นะครับ เพิ่นว่า
ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว
เออครับคนนะครับที่เหลืออยู่สามมุมโพสี นะครับ นี่แหละพี่น้องความเดือดร้อนพี่น้องไหลหมองไหลบอล นะครับก็ภาวนาว่าให้น้ำนะครับลดลดลงกูหมองกูบอลเด้อดูนะครับ บ่ที่เป็นอยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ ครับก็ขอให้น้ำเนี่ยเดือดลดเร็วๆพี่น้องเดือดร้อนนะครับทำธุรกรรมธุรการต่างๆก็ยากลำบากเบิดกวนกูแนวเพราะว่าเจ้าหน้าที่
ไฟใส่ก็ถือดีแต่ว่าน่ารัก
อ่ะ
นะครับ
ใจก็ถือดี
ช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะครับทั้งเจ้าหน้าที่เนาะทั้งราชการต่างๆก็บ่ได้นิ่งนอนใจ นะครับผู้หมองผู้บอลนะครับบ่ได้นิ่งนอนใจเพิ่นก็หาทางซอยเหลือ
ไม่น้อยไปใหญ่
ผมเห็นนะครับท่านท่านนายอำเภอนะครับมือผมไปร่วมกับการนะครับ แจกถุงยางชีพให้พี่น้องในสีสว่างนะครับท่านนายอำเภอเพิ่นซ้ายเพิ่นก็ นะครับนอนบ่หลับนะครับตื่นแต่ดึกเพื่ออะไรครับเพื่อว่าจะเตรียมตัวสั่งงานสั่งการนะครับให้ นับไหว้ผู้ครองท้องที่ท้องถิ่นต่างๆได้ดูแลพี่น้อง นะครับ เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้นะครับผมอ่าเขากับซอยเหลือกันไปก็ขอบคุณพ่อบาทพ่อเมือง นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านนายอำเภอ นะครับทุกอำเภอท่าน นายกอบตทุกหม่องกบนายกเทศมนตรีนายก เทศบาลต่างๆนะครับก็เตรียมการไว้ นะครับเพราะว่า ก็ต้องดูแลประชาชนนะครับอันไหนบ่มีเฮาก็ซอยหากันนะครับช่วงนี้นะครับถ้าหากว่านะครับต้องการเนาะครับต้องการณณวันนี้นะครับผม ต้องการน้ำดื่มนะครับอาหารแห้ง ต้องการเชื้อเพลิงนะครับการจังหวัดเป็นถ่านนะครับเป็นฟืนนี่พี่น้อง ก็เริ่มที่ลอยหลอเพราะอะไรครับ เพราะว่าน้ำท่วมให้ท่วมหน้านะครับไปหาฟืนหาหยังกับอะไรพี่น้องท่านนะครับท่านดังไฟท่าน ท่านก่อไฟเตาไฟนี่แหละนะครับผมต้องการ นะครับพี่น้องอยู่ใส่หันได้ฟังคลิปผมแล้วก็ นะครับนำมาขายเนี่ยเรียกว่านำมาบริจาค นะครับไหนแน่มันต้องไปย่อมออกจากบ้านไปสามกิโลเมตรนะครับต้องเดินทางออกไปนะครับแต่รถ ปิกอัพรถกระบะนะครับถ้าไม่ยกสูงก็ไปไม่ได้นะครับผมช่วงนี้ กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับผมนี่นะครับปลาพี่น้อง บ่ไปใช้บ่ได้ก็ต้องมาหาปูหาปลา พ่อได้กินพ่อได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะครับพ่อได้ซื้อได้ขายดอก ช่วงนี้ผู้ใดมีก็แบ่งปันกันกินไปเป็นว่าเนาะกับปันกันกินกับพี่น้องอย่าปันกินกัน นะครับให้ปันกันกินแบ่งปันกันได้ครับ มีของดีแบ่งปันกันใจพี่น้องพ่อใดเขาก็ซอยกัน นะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นะครับเขาอยู่น้ำกันนะครับอยู่อยู่กับชุมชนต่างๆก็ช่วยเหลือกันนะครับเจ้าหน้าที่ ทางภาครัฐนะครับองค์กรภาครัฐเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ขอบคุณ องค์กุมรกันละกันเนาะบ่ว่าจะเป็น กับแม่แต่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแม่แต่ แม่แต่คณะกรรมการหมู่บ้านพี่น้องทุกคนนะครับหาทางช่วยเหลือกันเบิดพี่น้องเลย นะครับคิดซอยกันเนี่ยตอนนี้กำลังวางแผนนะครับว่า นะครับในหมู่บ้านผมนะครับนนพยอมหมู่แปดนี่นะครับจุดใดที่สูงนะครับ ก็วางแผนว่าจะเอารถไปจอดพี่น้อง อ่านะครับอีกบ่กี่มือนะครับจางว่าน้ำบ่ลดพี่น้องก็ต้องเตรียมการ นะครับขนของ ขึ้นไปที่สูงบ้านหลังไหนต่ำครับมีบ้านหลังไหนมีบ้านชั้นเดียวเนาะครับบ้านชั้นเดียว แล้วก็ต้องหา ยับย้ายทิ้งของขึ้นไปยั่งที่สูง นะครับไปฝากไว้พี่น้องนะครับนี่คือความเดือดร้อนความจำเป็นนะครับ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เห็นอยากให้เกิดขึ้นนะครับอยากให้เกิดขึ้นนะครับแต่มันก็เกิดเป็นภัยทางธรรมชาติ เป็นอุทกภัยนะครับผมอุทกภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นกุมังกุบอล ครับให้กำลังใจกันนะครับช่วงนี้ก็ พี่น้องก็ระมัดระวังเด้อนะครับไปให้ไปหน้าไปทงไปทาไปใช้กระตามยาพี่น้อง ระวังงูระวังสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ พี่น้องไปหาอยากหากินกะนะครับหมู่บ้านนี่พี่น้องก็ไปใส่ม่องนะครับถืองูเหลือมตัวพวกนี้พี่น้อง ตัวทอแขนนี่นะครับถือม่องดินเงาเงาอยู่นะครับถือม่องถือดังเลยครับผม มันก็ระมัดบ่ประมาท งูเห่าอาจจะเข้าในบ้านของท่านนะครับเออเพราะว่าน้ำ น้ำขึ้นน้ำเขาหู้เขารู้งูก็ต้องหาที่ซ่อน ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของเจ้าของ นะครับ ฝาก พี่ฝากน้องดูแลเจ้าของดูแลตนเองนำเด้อนะครับช่วงนี้ดูแลตนเองด้วย บ่ประมาทกันแล้วกันนะครับช่วยเหลือกัน เป็นว่าช่วยเหลือกัน อันในพ่อซอยกับซอยกันไปพี่น้อง เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้
เหลือซึ่งกันและกัน
เออดูแลซึ่งกันและกัน คอยบอกคอยจากันนะครับมีอันใดพ่อ อารมณ์อรวยนะครับเฮาก็อารมณ์อรวยไปพี่น้องเพิ่นว่าเนาะบางครั้งเพิ่นว่า ข้าวเมืองเหลียวก็ต้องเหลียวตาตามเพิ่นว่านะพี่น้องจะอยู่นำกันได้ บางครั้งก็นะครับเฮาเกิดความเชียงคัดหลายก็บ่ดี นะครับให้พอประมาณนะครับบางครั้งกันนะครับบางครั้งกฎหมายก็ตามยาพี่น้องเขาก็ต้องอารมณ์มารวยเพราะเป็นไปได้นะครับก็ต้อง อารมณ์มารวยนะมันเป็นที่ว่าผิดกฎหมายผิดกฎหมายนะครับเดี๋ยวบางครั้งกฎหมายก็คือดีศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าบางครั้งก็ต้องอารมณ์มารวยพี่น้องความเดือดร้อนถ้าเราไม่ตั้งใจนะครับ ถ้าเรื่องมันเกิดโดยไม่มีการเจตนาพี่น้องโดยการพลาดพลั้งเขาก็ต้องมึงกันนะครับเดี๋ยวสาเหตุว่า นะครับเกิดจากความ บกพร่องเกิดจากความผิดพลาดเกิดจากความซับเพลาหรือเกิดจากความตั้งใจพี่น้องหรือตั้งใจหรือวางแผนให้เกิดความเสียหายบ่เฮากับมึง ตามเหตุตามผลพี่น้องเพิ่นว่านะครับทุกอย่างก็มีทางแก้ไขเพิ่นว่า สี่ตีนย่อมพลาดนักปราชญ์ย่อมหลงเนาะเพิ่นว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเจตนา เจตนาพี่น้องช่วงนี้ก็ ทรัพย์สินเงินทองพี่น้องก็เฮาก็บ่ประมาทนะครับระมัดระวัง ครับมีอันไหนก็ต้องเก็บต้องเมียไว้ดีๆนะครับช่วงนี้ บางครั้งโจรผู้ร้ายไอ้ขโมยนี่ก็บ่ได้นึกถึงความ นะครับความบาปความบุญเด้
ลำบาก เออเอาอย่างเดียว
เออเห็นไหมตา
ได้โอกาสเอาอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวบางคนนะครับบางคนนะครับบางคนก็ นะครับบ่ได้เกี่ยวกันแล้วเจ้าสิเดือดร้อนว่าจะคอยได้เพิ่นว่านะพี่น้องเออมันหลาย ความคิดเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องระมัดระวังเอากันแล้วกันนะครับดูแลกัน เอ่อผู้เฮาธรรมดาเพิ่นว่าเนาะคือ เพิ่นว่าล่ะครับจะทำให้ทุกคนเป็นกับคนดีไม่ได้แต่ว่าเฮาก็พยายาม นะครับสกัดสกัดกั้นห้ามคนที่บ่ดีไม่ให้ทำความชั่วต่อไปเพิ่นว่า นะครับผมปลาหมอปลาเข็งครับมีแต่ตัวเนาๆพี่น้องเห็ดปลาแดกเห็ดปลาลาไว้แต่กินเนาะ กับวิถีอีสาน วิถีอีสานชีวิตการเป็นอยู่ความเป็นอยู่นะครับผมมันต้องสู่ต่อไปนะครับแต่ใดที่ยังเดินได้มีลมหายใจก็ต้องกินอาหาร นะครับเป็นว่ากองทัพเดินด้วยท้องนะครับอ่า ต้องกินอาหาร นะครับกับปลาพี่น้องกับปลาปลาปลาเนี่ยครับปลาเนี่ยครับปลา เนี่ยครับ เนี่ยปลาเข็งปลาหมอนะครับผมภาษา กลางเรียกว่าปลาหมอภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าปลาเข็งนะครับปลาช่อนปลาคอบ้านเฮาเอิ้นปลาคอปลาช่อนปลาดุกนะครับปลาดุกเอิ้นเหมือนกันนะครับผมเรียกเหมือนกัน
ปลาช่อน
เอ่อปลาช่อนก็คือปลาเฮาเอิ้นว่าปลาคอปลาคอ
ปลาหมอปลากระดี
เอ่อปลากระดีปลากระดีปลากีเดือดพี่น้อง
บ้านนี้เรียกปลากีเดิด
เออทางบ้านเฮาเอิ้นปลากีเดือดภาษากลางเรียกว่าปลากระดี
ปลากระดี
นะครับผมอ่านี่นะครับก็
ปลาหมอปลาดุกปลาช่อน
ปลาหมอปลาดุกปลาช่อนปลาตะเพียนก็เรียกเหมือนกันเนาะ
เปลี่ยนเหมือนกัน
ปลาตะเพียนปลายี่สกปลานิลเรียกเหมือนกันแต่ว่าปลาช่อนปลาคอนะครับเรียกสองภาษาปลาคอปลาช่อนนะครับปลาดุกเหมือนกัน
บ้านเรียกปลาไหลที่เรียกเอียน
เออปลาไหลอ่าปลาไหลภาษากลางเรียกว่าปลาไหลภาษาบ้านท้องถิ่นเรียกว่าเอียน
เอียน
เอียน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 นี่แหละพี่น้องอ่าไปใส่เอียนบ่แบบนี้ครับผมพี่น้องอ่ะ
ไปดักปลาไหลบ่
อันเดียวกันนะครับผม
ภาคกลางไปดักปลาไหล
เออดักปลาไหลกลางเรียกว่าไปดักปลาไหลเอาไปใส่เอียน
เออ
อ่านะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี กันแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี กุบังกุบอนนะครับให้กำลังใจผมนะครับสมชายคนร้อยเอ็ดกันแล้วกันเด้อผู้กานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนั่นนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้เฒ่ามักมวล พี่น้องเขายังไม่ทันแล้วครับเสาอีกอยู่ <laughs> นะตายังแก่ไม่เสร็จนั้นก็จะแก่ต่อไปอยู่นะ นะครับพี่น้องนะ นะครับเช้านี้ครับบอกน้องหัวมวนกันแล้วกันครับผมขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องยกทรัพย์สินสะก่อนเนาะครับมันจะโดนแห้ง ขอบคุณทุกกำลังใจผมสวัสดีครับ